เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในแมป เอ่อ อยู่ในวงกลมห้ามออกไปไหน ผมเล่นมาหนึ่งรอบนะครับ แต่ผมยังไม่ได้บอก โอเค เดี๋ยวผมมาใส่ชื่อก่อน โอ้ ฉันอายุสี่สิบห้าเลยเหรอเนี่ย เอาล่ะท่านผู้ชม เสียงอาจจะดังอยู่นะ อาจจะมีเสียงเล็ดลอดจาก น้องผมที่กำลังทำคลิปอยู่นะครับ โอเค ดูชนะเพื่อรับบล็อกโชคดี โอ้ อันนี้ผมเล่นไปอ้าวเนี่ยโหอันนี้เล่นยากกว่าเดิมอีก อันนี้มีแบบนี้ด้วย เออ เราให้อันเก่าก่อน อันเก่าเฮ้ย เฮ้ย มีคนผลักผมตกอ่ะ เฮ้ย เอ้ยตกเอ้ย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  โคตรเจ็บอ่ะ โอ้โห มันยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ปุ๊บปุ๊บวิ่งผ่านไป โอ้ ตก โอ้ย โถท่านผู้ชมผมต้องไปเริ่มใหม่มาหมดเลย เลือดผมก็เหลือน้อยแล้ว กำจัดมันเหรอกำจัดระเบิดเหรอ ว้าว นี่เป็นปราสาทเหรอเนี่ย โอ้โห เอามีเสียงอะไรอยู่นอกวงกลมอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เกิดระเบิดขึ้นแล้ว ดูเหมือนว่าผมเริ่ม อะไรง่ายขึ้นแล้วนะ ดูสิดูโปรไฟล์ผมดีอายุก็นะ ผมชอบทาโก้ โอ้โห โอ้ยจะโดนระเบิด เลือดเหลือแค่ห้าสิบเอง ต้องน้ำหน่อยดีกว่า เออรู้ เออ มีเวลาสี่วัน ว้าย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ระเบิดเหรอ ว้าว ขอบอกปลาขอเบ็ดตกปลาหน่อย ว้าย โอเคเราก็นั่งตกปลาแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอ้โห โอ้โหมีคนอายุเก้าสิบสามด้วยท่านผู้ชม โอ้ เฮ้ยผมลืมคุยกับท่านผู้ชมเลยโอเคตก ปลาหน่อย อาจจะได้ปลาขึ้นมาน้ำนี้ก็ได้ อุ้ยได้จริง วิ พี โซรักษาถือกำเนิดขึ้นแล้วเหรอ โว้ เอ้ยเดี๋ยววงกลมย่อขนาดลงเหรอ เอาล่ะหลังจากที่ผมกดไปหลายรอบดูซิผมจะได้อะไร ได้เงินเหรอ เย็ด โอ้ผมมีปลาห้าสิบเอ็ดเหรอ ขอผ้าพันแผลกัน ขอให้ได้ผ้าพันแผลแล้วกัน หรืออะไรดีๆที่มันรักษาได้โอ้โหได้โลก เย้มีพิซซ่ากินด้วย ตอนนี้มีปลาห้าสิบเอ็ดนี่ เดี๋ยวมีคนเสียชีวิตจากอาการท้องผูกเอ้า รางวัลเหรอ เอ้ย อีกแล้วเหรอ ผม ชนะอีกแล้วมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ หนึ่งเอ็ม สามารถออกไปได้ ว้าว ว้าวเงินเข้าเพียบเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาล่ะโอ้โห ขับรถออกไปแล้ว มีชีวิตอยู่คนเดียว ผมไม่อยากจะเชื่อ ว้าว อันนี้แหละปลาให้ปลา เอาล่ะ ผมออกจากที่นี่ก่อน แต่ผมไม่รู้ว่าออกยังไงอ่ะ อย่าบอกนะที่นี่มันที่จัดแสดง ผมเอามาตาแล้ว ว้าว อ้าวไงออกไม่ได้โอเค สำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้แหละ บาย